บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสอง ตรงกับวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าพิชยพร ทัศนประพันธ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่กะแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคคโมกทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตะเตจันตะลิเขวิมาเนทีเประเถจะคาเมตรุวนาคาเนเคหาวัตถุมาหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชลทาวิสเมยักขะคันทัพพนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลยมทันตาธรรมสวนกาโลยมทันตาธรรมสวนกาโลยมทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นาทิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานาทิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานาทิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตตายะสัพพะปานีนังปุเรนตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานีนังปุเรนตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานีนังปุเรนตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสักเคนะสัจจิงปัจจามะเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติทิตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆจักอาทโขจตุนังสุทวาสกายิกานังเทวานังเอเอตทะโหสิยยังขุภควาสักเกสุวิหารติกปิล วัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจามะเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติทิตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆจายันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปกสังมิ อุปสังกามิตวาภควันโตสันติเกม สันติเกปัจเจกะคถาภาเสยยามาติอรโขตาเทวตาเสยยถาปิมานะ นามะภลวาปุริโสสัมมาทิตังวาพาหังปาสาเรยะปสังลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควันโตปุลาโตปาตุละหังสุอรโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัฏฐังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเก อิมังคาถังอาภาสีมหาสมัยโยปวานะสมิงเทวกายา สมาคตาอะคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอรโขอปราเทวตาภควันโตสันเกมังคาถังอภาสิตตราภิกขโวสมาถังสุจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุสารทีวะเนตานิคาเหตวาอินทริยานิละขันติปฏิตาติ อรโขอปราเทวตาภควันโตสัตติเกมังคาถังอาภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปรีคังอินทขีลังโอหาจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอทโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเตคามิสันติอปยภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวากายังปาริปุ เลสันติติอทโข ภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะสันภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติทิตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอาติตะมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติจิตาเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตาละหิเยปิเตภิกขเวภาวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติทิตาภาวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตาละหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมานาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตจิโขเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกามนุษย์กาสามิยะถาภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัมพลังปะหิตตาสมาหิตาปูถุสีหาวาสาลีนาโลมหังสาพิสัมปุโนโอทาตมนัสสาจุทวิมปัสสันมนาวิราพิญโยปัจจสเตยตวาวเนกาปิลวัทเวตะตวามันตายิสัทธาสาวเกศาสเนละเตเทวกายาภิกันตเตวิชานาทัพภิกขโวเตจาตมะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนางเตสัมปาตุละโหยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตะมัทธักขุงสหัสสังอัฏฐสันตลิงสตังเอเกสหัสสานังอามนุสานามัทธักสุงอเปเกนันตะมัทธักขุงทิสาสัพพาพุทธะอหุงปัจจสัพพังอภิญญายาวะวิวัคขิตวานะ จักขุมาตะโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทัพภิกขโวเย โวหังกิตตยิสามิกิลาหิอนุปุปโสสัตตสาสาวายขะภุมมากาปิลวัฏาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังชาสหสะเหมาวตายขนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหสายขนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลสหสหสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาไคโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหสัน หัสสังยักขานังปยีรุปาสติกุมพิโรราชาไคโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชาทตะรัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสัตภาวนธามานา มหาปรายทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยัสสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังทักขิณจัตทิสังราชา วิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสัพพาวนธามานามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจจิมัจจทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสัพพะวนธามานามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานา อภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรจัตทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสัพพะวนธามานามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานา อภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปุริมัจทิสังทตาละโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทัลลมานาอักขังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาสัทธามายากุเกนดุเวเกนดุวิภูจวิภูโตสห จันทโนกามะเสโถจะกินนุมันดุนิมันดุจะปะนาโทปะมาโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจินตาเสโนนะจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาภูปัจจจิโขเจวะติมพโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูนภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมภารสัตตละอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตาลาถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรวันโนมหานาโคสุปคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติจิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขุเวหายสาเรวนามัชฌปัตตาจิตตาสุปันนาอิติ เตสะนามัง อภยันตทานาคาราชนมาสีสุปันนโต เขมากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปาวหยันตานาคาสุปันนาสารานะมะกังสุพุทธังจิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสาวาเสเตอิจิมันโต ยาสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนามุจีสหสัตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาภริงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวายโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนจิมันโตชุจิมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะ อาสมาจัทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขติยานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวาสโวเสโทสักโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูซาภูเทวาชลกิสิกขาลิกวะ อารินทกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุเรยรุจิดาคูอาคูวาสาวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทุสิกาคูอาคูมโนปทุสิกาทาคูหรโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาคูเทวายาสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนะสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปาโมกขะอาคูเทวาวิจักขณาสมามัตตาหารักษา มิสกาจายาสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัทกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชติโมมานาจะอาสวานิมานะลาตินะ นิมานะลาต ลติโนอาคู อาทาคูปะละมิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตโชติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สันเถเตเทวานิกายาสัพเพนานะตะวันนิโนนามันเยวะคาฉุงเยจันเยสัสสิสาสหปวุฒาชาติมัคขิลาวคาตินนมนาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทวสิตาติตังสุภมาปรมาโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนกุมารโรติโสจะสุปาคาสมิติงวนังสหสะพมโรกานังมหาพมมาพิธิตติอุปปันนะปันโนจุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทาอิสลาคูปเจกาวสะวัติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตสัสสะเพภิกันเตสินเฮเทเวสภามะเกมาลาเสนาภิกามิ ปัสสะกันหสามาธิยังเอทาคันหทาพันธทาลาเคนะพันธะมัทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิตหะโกจินางอิติตัทธมหาเสโนกันหเสนางอเปสยิปานินาตลามหัจจะสารังกตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโพธนยันโตสวิชุโกตถาโส ปัจจุทาวติสักพุทโธสยังวเส ตัจจะสัพพังพิญญายาวาวะหิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนนะเตมาลเสนาภิกันเต อภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปามะการุงสุตวาพุทธัสสะสะสนังวิตะลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิจะวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยปรกรนะโมเมพุทธเตชะสารรัตนตยะธัมมิกาเตสะเตชะปสิทธิปสีเทวานริยปรเมสุลาสิทธิพมมาจะอินทาจะ จตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสะพมะชยประสิทธิภวันตุเตชยชยธารณีธารณีอุทธิอุตทีนาทีนาทีชยชยคคนละตนนรนิสัยนิรันสายเสนะมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรโสภี นาเคนทานาคีปีศาจภูตะการีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชาชยชยวรุณนะมุขสัตตาชยชยจัมปาทินาคากุละคันทกะ ชยชยคะคนชคนนะตุรงสุกะละภุชงสีหะพยัคฆทีปาชยชยวรุณนะมุขยาตาจิตตจิตตเสนารีปุณณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธารณีตะเลสัทธาสุชยาภมชยชยธารณีสาจินสัทธาชยชยมังคลาลัญญาภวะเขชยชยวรุณยักเขชยชยลักขเสสุรพุชเตชา ชยชยพรหมเมนะทักขเนชยชยราชาธิราชชัชยชยปัทวิงสัพพังชยชยหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหะโลหะดินเทวาชยชยพรหมาสุรักโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจักจันทิมาราวิอินโทจเวนะเตโยจักุเวโรกุ วรุโนปิจะอคิวายโยจะปะชุนโนกุมารโรทตารัทโกอัฏฐาลสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะ อาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชโยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะ ทัสสะปาโรจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสธิพนตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ไชโยปิพุทธสัสสิริมาโตยังมาลสัจจะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาภุมมาคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมาโตยังมาลสัจจะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเนปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัส สิริมาโตยังมาลสัจจะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเนปโมทิตา ชยตถาเทวาคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมาโตอายังมาลสัจจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเนปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมาโตอายังมาลสัจจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเนปโมทิตาชยตถา นาคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมาโตยังมาลสัจจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสังยานังนันทิวันโต เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโปภเลปิเสเกสัพพพุทธานังขัปปัตโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปภาตังสุโหติตัง สุขโนสมุตโตจักสุยิถังพมมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเทปทักขิเนเตอัฏฐาลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหนทะ สหสัพเพหิยาติภิสุนันตุ โพนโตเยเทวะอัสมิงหาเนอธิคตาทีคายุโกสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพะสัตตานังลักขันตุชินะ สาสนังยากาจิปัทนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนลกะละถา ยุตตะกะยุต ยุตตะกาเล ปาวสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโลคาจุปัทวาเตสังวินิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะถาละถัง บทสวดธรรมนิยามตสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควาวสาวัตถิยัง วิหารติเช เชตะวะเนกะอนากะปิณฑิกัสสะอาราเม ตัตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภะ ทันเตติ เตภิกขุภควันโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตา ธัมมนิยามตาสัพเพสังขารานิจจติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิ สัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติ ทัสเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขารานิจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิคติทัสเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิ สัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติทัสเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติ อิทามโวจะภควาอัตต มานาเตภิกขุภควันโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคเมยะนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตังปะหินันตังอปปัตตัญจานาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัจจโยธัมมังตัทธะตัทธาวิปัสสติสังอิลังอสังกุปปังตังวิถาอนุปรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจจะมาตปะโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะ มาตันทิตัง ตังเวภัทเทกะระโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่อย่างนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังฆเวคปัจเจก บทสวดธัมมสังฆะ บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราเป็นของเรา เป็นของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามริตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความของความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอทิเสยสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงคารังอิวะประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวตะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทาวะยะธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัช ชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสะโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมะริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเถวะมะริส มะริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิกตาทิคายุโกลถาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพ อายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชญา สุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขตยาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามาตินังสามิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตว์โตคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตว์โตคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตว์โตคันติมายาอิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหาราวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะ ภวันตุปูชิตาโสถิงคโลนะเตทาวิหามันเดเล เถราจมัชฌานวกาจัพพิโคโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสลา สัปปานาภูตาสุเวตาภวันตุเต สลาภุชาเยปิจะตภวะสัมภวา สังเสทชาตาอะทโวปปาติกานินยานิกังธรรมวรังปหิจจเต สัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลา สังโฆโหนตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมปาจาริโนวุติงสัปปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธ ศาสเนธัมสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวสันตุวุติภาวยะสัตตานังสามิตังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตลชังนิจจังรักขันตุ รักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนคถาทุกขปัตตาจานิทุกขาพยาปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอนตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัพพทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพ ปัสสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหนตุสัพ สัพพังสุมัง สุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลังพุท สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนัจยังวหันตานะจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนัจยังพลันตานะจเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนัจยังพลันตานะจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนัจยังพลันตานะจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตเตปัตตาปัจเจกนัจยังพลันตานะจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนัจยังพลันตานะจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนัจยังพลันตานะจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนัจยังพลันตานะจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนัจยัง อรหันตานะจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนัจยังพลันตานะจ เตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ